Convince you that Jesus is a big pervert.
Hi everyone, come to walk with me today. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่พาน พาเพื่อนๆออกมาเดิน
Not really
นะคะ วันนี้ไม่เดินเข้าป่านะคะ จะพาเพื่อนๆเดินรอบๆนะคะ ดูหมู่บ้าน แถวใกล้ๆแถวพี่ภาอยู่นะคะ จะเป็นคนละหมู่บ้านนะคะ ย่านนี้จะเป็นหมู่บ้านที่เพิ่งจะทุบบ้านเก่าออกแล้วก็ ปลูกบ้านใหม่ขึ้นมานะคะ ที่ ให้มีความ ทันสมัยแล้วก็แข็งแรงกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะชี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าบ้านเก่าๆที่พี่ภาว่าทำไมเขาถึงทุบทิ้งนะคะ แล้วมาสร้างใหม่นะคะ นี่ก็คือถังขยะ เขาก็จะยกออกมานะคะ เฉพาะเวลาที่รถจะมาเก็บนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีขยะเยอะๆ
Careful.
ก็จะต้อง เช่าสกิปสี
Got something down like that
เหลืองๆที่ผ่านมานี่ค่ะ คือบ้านเก่า
today better เนี่ย
ที่เขาทุบมาจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ
You think that
ด้านซ้าย มือ
I'm sure that going to be down someday เนี่ย
เขาก็ทุบออกนะคะ
Yeah, I guess.
เขาทำได้
They keep buy เนี่ย
เร็วมากเลยค่ะ
when people sell
เพื่อนๆในช่วงเวลาที่ประมาณ
they buy off all the time all the time.
4-5 เดือนนะคะหมู่บ้านขึ้นมาพลึบ แล้วก็พอสร้างเสร็จ
No, you've been when
คนก็เข้ามาอยู่กันพึบพับพึบ พับนะคะ
This one you can tell they don't like garden.
เพื่อนๆสร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอ ก็จะบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ค่อยพลุ่นพล่านเท่าไหร่ เขาจะอยู่กันเงียบๆนะคะ อย่างสมมุติว่าเด็กๆจะเล่นถ้าไม่ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเขาก็จะเล่นอยู่หลังบ้านของเขา
These ones have had the good sense to put them back a bit and provide a bit of
ก็ส่วนมากก็จะเล่นอยู่
park and that helps a lot, doesn't it?
หลังบ้าน หรือว่าในบ้าน เพราะว่าสมัยนี้ตั้งแต่โค วิดมานะ
Some of them too good.
คะ จะไม่ค่อยเจอเด็กๆออกมาข้างนอกมากมาย นี่นะคะ แสดงว่ารถขยะมาเก็บขยะแล้วนะคะ คนไปทำงาน พวกที่ไปทำงานก็เดี๋ยวกลับมาเขาถึงจะมาดึงขยะเข้าไปเก็บข้างใน พี่ภาออกมาเดินกับลุงนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เดินคนเดียวแล้วค่ะ มีเพื่อนเดินนะคะ พี่ภา ถ้าไม่ไป ส่วนตัวพี่ภานะคะ ชอบเดินในป่า ฟังเสียงนก ดูกระรอก อะไรทำนองนั้นนะคะ มองหาเห็ด นะคะ เก็บผัก นั่นคือพี่ภานะคะ แต่บางวันก็เบื่อๆก็ มาเดินอีก ตามถนนหนทาง พระเอกพี่ภาไปแล้วนะคะ สองตายาย ตรงนี้ก็รอจะสร้างต่อนะคะเพื่อนๆ เขารอให้คนย้ายออกจากแฟลตที่อยู่ตรงหน้าพี่ภานี้นะคะ แล้วเขาจะทุบ แล้วก็สร้างใหม่ค่ะ พบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ